ร่วมกันถวาย
อากาศดีมาก
พระหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ พระองค์หลายปีนะครับ จากเราไปนานหลายปี
อันนี้คือเราจะแจกก๋วยจั๊บ ว้าว ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงครึ่ง สวยมาก สดชื่นมาก ว้าว วันนี้เรามาใส่บาตรอาหารแห้ง พระบวชใหม่ 300 ลูก เราได้ข้าวต้มมา ไปแจกแล้ว ไปแจกแล้วเหรอ ข้าวต้ม นี่นะคะเราจะแจกก๋วยจั๊บแล้วนะคะ คนกำลังจะมาเรื่อยๆเลย ที่ข้างๆเราก็จะเป็นส้มตำขนมจีน อันนี้น้ำยา อันนี้ลูกชิ้นไอติม ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ข้าวหมูทอด จริงๆมีเยอะมากทุกคน อยู่ฝั่งนู้นอีก นู่น อันนี้กินแล้ว อันนี้อร่อย ข้าวต้มไก่ มีเยอะมากทุกคน เยอะจริง คึกคักมาก อากาศดีด้วยติดทะเล ดีมาก นี่ได้มา จะรู้ว่ามันสวยจริง จริงๆสวยมาก ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราไปทำบุญนะคะ ที่ปราสาทสัจธรรม วันนี้เราจะพาน้องชายของเราไปดูตัวกัน ไปหาฝ่ายหญิง ไปเดทกัน ไปทานข้าวด้วยกันครับ นี่ วันนี้จะไปเจอสาวใช่ไหม ไปเดทกับสาว โอ้ สาวสวยมาก พี่ถัง ดีใจไหม จะเป็นยังไงเนาะเจอกันครั้งแรก จะเป็นยังไงเนาะ เป็นยังไง ถึงบ้านสาวแล้ว ถึงบ้านสาวแล้วครับ นี่สาวมาแล้ว สาวเรามาแล้วคนสวยมาแล้ว มาแล้ว เจอกันครั้งแรก นี่พารวยมาแล้ว
ไหน ต่อ
รูปหล่อ
เดี๋ยวดมกลิ่นดมกลิ่นรูปหล่อดมกลิ่น
ถังเงินกับพารวย
ขอสาวหรือเปล่าขอสาวไหมเนี่ยจะขอเมียไหม
โอ้ my god โอ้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 ใจเย็นใจเย็น
ช้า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 
สาวเดี๋ยวสาวยี่ดิกใส่นะเดี๋ยวสาว
ไม่กัดไม่
ดมดมดมเออ
สาวนี่นะ แล้วเหรอ
ค่ะ
ไหนไหนเอาให้
ยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูนี่หนูเอามา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวมาใส่นี่ก็ได้แล้ว
ได้ค่ะ
ไม่เอาไม่เห่าเขาลูก
ใส่ได้ไหมลูก ไม่เอาไม่เอาเพื่อนกันเพื่อน
ไม่เอา
รู้จัก
รู้จักกันรู้จักกันนะ
กี้ยังไม่ได้กินเลยเพราะว่า มันเป็นตัวผู้ตัวเมียวะเออพี่เขาใส่เสื้อหล่อวะ
เนี่ยก็ไม่มีอะไรกัน ต้องดม
ไม่ดมสิ
ถังเงินเขาไม่ดีจัง เนี่ยดู โอ้ยพังพังถังเงินพัง โอ้แม่ดู ดีดมาก พารวยดูดูดูพารวยนิ่ง เลยค่ะ นั่งลงค่ะ นั่งลง
เหรอ
นั่งลง
ตัวแล้วทำไมต้องเห่าไม่เห่าใช่ปะ
น้ำเงินกลัวค่ะ ไม่ว่าสาขาเนี้ยมัน ดูเหมือนกันแต่
จะหักรสชาติไม่เหมือนกัน
จ้ะ
จะเหมือนกันได้ไงกุ๊กแต่ละคนทำไม่เหมือนกัน
คนเออหนักเบาเนาะ หนักเบาไม่เหมือน
มาแล้วเนี่ย <laughs> จนจะกลับบ้านแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเสียงแจ๋วว่ะ ยายบอกว่านกพ่นสี สีสวย <laughs>
อีกัวน่า โอ้
โอ้
วิดูเขาขึ้นซ้อนแม่เขาหรือเปล่า
เฮ้ย หรือว่าผัวเมีย
ผู้ชาย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
อืมอืม
แหมมาดีกันตอนจะกลับ
ขึ้นแล้ว เออ
นั่งอยู่โอ้ยแม่อายเขานะเนี่ยพี่ถางไม่ถาง
อีก600 เมตร ชิดขวาตามป้ายบอกทางพัทยา
กลับแล้วกลับแล้ว ขอบคุณค่ะ
นิดหน่อยๆแบ่งกันกลับบ้านนะว่าไปแม่เรียกมาดูนี่แม่คิดถึงหนูแล้วใช่ไหม
ไป
ถึงบ้านหนูยังมาเร็ว
ไป
ยายอุ้มลงเนาะนะคะ
ไป โอ้ย โอ้ยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายดิบ๊ายบายหนุ่มดิ
<laughs> เฮ้ยเขากลับบ้านแล้ว เขากลับบ้านแล้ว ดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ปี68วันนี้ ปีนี้ มาที่สวนนงนุชเราอยู่ข้างหน้าที่จะซื้อตั๋วเข้าไปข้างในนะคะ ก็คลิปนี้อาจจะต่อจากคลิปเมื่อกี้ อาจจะลงในคลิปเดียวกัน คือจุดแรกที่เราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นพวกกระบองเพชร พวกแคคตัสต่างๆ สวยมากใหญ่มาก แล้วเราก็ได้ซื้อน้ำดื่ม ตาน้อง น้องอะไร เด็กบ้านนอก น้องเป็นไดโนเสาร์ ที่นี่จะเด่นไดโนเสาร์นะ มองไปทางไหนก็จะเป็นรูปปั้นไดโนเสาร์หมดเลย ใหญ่มาก นี่เพิ่งเข้ามายังไม่ไปถึงไหนเลย แล้วอยู่ในนี้ประมาณ 20 นาทีได้แล้ว แล้วกว่าเราจะเดิน ให้ทั่วก็คงอีกนาน มีน้องมาศึกษาด้วย ขึ้นชื่อสวนที่สวยที่สุดในโลกก็คือสวนนงนุช พัทยา สวยมาก มากแบบมาก นี่อันนี้จะเป็นซื้อให้ ช้างกิน
看着镜子里的我，心里突然有疑惑，神仙不会是我吧？这想法有点奇特，每天嘻嘻又哈哈，快乐从不曾落下，好运也常伴着呀，难道真有点魔法？神仙不会是我吧？拥有神奇的力量呀，能让烦恼全抛。
จะ นี่แค่ทางเข้านะคะ เรายังไม่ถึงไหนเลย วิดีโอฉ่ำวันนี้ เราจะรีวิวทุกอย่างไม่ได้นะ เราเห็นเซเลบ เราเห็นเซเลบ เราเห็นหมูเด้งด้วย มีหมูเด้งด้วย อย่าให้ ใส่ลึงด้วย <laughs> อ่ะ แค่ตรงนี้ก็สวยแล้ว ไปไม่ถึงไหนแล้วนี่ <laughs> ป๊า
มะพร้าวทะเล
ด มันเป็นต้นตาลหรือเปล่า
ใช่ใช่แต่ว่าแม่ว่ามันเหมือนมะพร้าวนะ
แต่ว่า
ที่
ใบ
เขาออกข่าวว่ามะพร้าวทะเล
โอ
โอ้หัวยาวหมูโอ้โห
้ ใหญ่มาก
หัวยาวถึงบนเลย
ถ้าตัวจริงนี่เนาะ โอ
จริง
้จ๊ะเอ๋
ที่เขาขายอ่ะของปลอมอ่ะ
โอ้
อุ้ย ระวังหน้างาบคอนะเนี่ย
ฮะ โอ้ ไม่ได้เห็นมานาน โอ้ โห ว้าว บอกว่าคลิปที่แล้วที่เราไป ก่อนหน้านี้ที่ไปทำบุญ ก็ใส่เสื้อตัวนี้ วันนี้ก็ใส่เสื้อตัวนี้ ใส่เสื้อตัวเดิมจริงๆใส่เสื้อสีขาวอยู่ข้างใน แต่ว่ามันร้อน ก็เลยใส่เสื้อผ้าก็ยิ่งร้อนไปใหญ่ไม่เป็นไร เพราะว่าที่บ้านมีเครื่องซักผ้าก็เลยใส่เสื้อซ้ำได้ ถ้าว่ามันสมมติเป็นตัวจริงทำไง
ก็เข้าใจเอาไอ้สีชมพูไปแซมเนาะ
ถ้าเป็นตัวจริงยายจะทำไง
ทำไงอะ วิ่งหนีนะ ก็เดินถ้าเกิดเขาวิ่ง
จะวิ่งทันเหรอ
เยอะแยะไปหมดเลยเนาะ
เอาห่างฟาดเราก็จบแล้ว
ไดโนเสาร์ปั้นได้ยังไง
สวนเขาอ่ะสวย สวยอ่ะ เขาตัด หนูหิวไป เอ้าหนูเห็น มันเป็นป้ายว่าคาเฟ่แมว เราจะไปคาเฟ่แมวกัน นี่เขาสร้างใหม่ พระพุทธ พระอะไรคะ หนูลืมแล้ว โหนู่นเขากำลังจะสร้างอีก นี่อีกเขาก็จะสร้างอีกโหขยันมาก พัฒนาขึ้นเลยเนี่ย ตอนนี้เราหิว เราเดิน เดินยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ เขิมมากเขิม แล้วมันก็จะมีสวนรถ อ๋อ คาเฟ่แมวมันอยู่ในโชว์รูมรถ หิวแล้วหิวข้าวแล้ว มันเยอะมากอ่ะ มันเยอะแบบว่า ถ้าถ่ายหมดเนี้ยก็คือเมมเต็มอ่ะ แล้วก็ตัดไม่ไหวอ่ะ แต่เชื่อว่าหลายคนเคยมาแล้ว แล้วหลายคนก็ยังไม่เคยมา คือมันสวยมากแล้วมันคุ้มมากจริงๆ อยากให้มา โชว์รูมรถ คนที่ชอบรถถูกใจสิ่งนี้ โอ้
สวยเนาะ
โอ้ยนี่สวย
อะไรน่ารักน่าสวย
<laughs> เอ้ย
ชอบหน้ามันหน้า
หน้ามันเหมือนอะไรนะ
หน้าพวกไม่เหี้ยเลย
<laughs> หน้าเหมือนยาย
ตองหนุ่มเลยอะ
มนุษย์ต่างดาวอะที่มันเป็นจานมนุษย์ต่างดาว จานบินอะ UFO อะ เอาคันนี้
โดนหรือเอามาขาย
น่าจะโชว์ค่ะ
ไม่ขายใช่ไหม
ไม่ขายค่ะ นี่หนูเอานี้ ขับคนเดียว น่ารักข้างในก็น่ารัก โอ้มันนั่นไง โอ้นั่นไงเอ้ยน่ารักคันนี้น่ารัก สลีปแล้วค่ะ นอนแล้ว Alone private แล้ว
น่ารักจังเลย
<laughs> ทำไมหยุดเมื่อกี้ โอ้ยคุณหนูมากลูกคุณหนูมากเอ๋มาแล้ว เธอชื่ออะไร เธอชื่ออะไรจ๊ะ เราไม่มีอะไรให้ เราไม่มีอะไรให้เธอ <laughs> มอง ตัวจริงค่ะ น้องเป็นอะไรอะ น้องเป็นกวางเหรอ น้องเป็นอะไรอะ <laughs> น้องชื่ออะไร น้องเหมือนไข่มุกเลย <gasps> เอาวสานคนกินไข่มุกนะครับ ขอโทษด้วย แน่ๆท้องหรือเปล่านี่ ท้องอ้วนๆนะเรานะ หาคนที่มีอาหาร เราไม่มี ขอโทษด้วย น้องชอบกินถั่วฝักยาว
สาวหุบไดโนเสาร์นี่ไงสวน
ไหนคะ
ป่า
คาราคัส คารามันเป็นแมวปะมันแมวป่านะหนูว่าจ้ะ หนูว่ามันเป็นแมวป่า อุ้ยล้างมือก่อน แม่บอกมันเป็นสะพานแม่น้ำโขง เวอร์มากค่ะไม่ใช่ค่ะ เอาสะพานเอา เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วตกไปจมเลยค่ะเนี่ยน้ำลึกมากเลยนะคะระวังจมน้ำกันนะคะ โซเซราทอป ใช่เปล่าอ่านถูกไหม ตรา ตายาตราตราตาเยบเนี่ยโอ้โหชื่ออะไรอะ เอชาโนซอรัสโอ้โหอีจิ้งเหลนน้อยเนี่ยมันวิ่งไวนะเนี่ย กาสจัสโอ้โหชื่อมะลิอย่างนี้ไม่มีหรอ เต่าแปลงร่าง ไอตัวนี้เคยเห็นในหนังสกูโตซอรัส เอ้ยมันจะ บรรพบุรุษจระเข้ปะเนี่ย น่ากลัวปะ แม่หนูตื่นตาตื่นใจกับต้นไม้ใหญ่อยู่ค่ะบอมบับ บอมบับนี่สิเซไอ จะมันตึกเซไอ ดื้อมากวิ่งไวแบบ กวนหลง ชื่อไทยนะนี่ กวนหลง กิ้งก่า นี่คือบรรพบุรุษของกิ้งก่าก่อนที่มันจะตัวน้อยใช่ไหม ไม่ใช่ ว่าบาปหลาย ชื่อ ใจแกนโตแรปเตอร์ เยอะมากจ้า อุ้ยไอตัวนี้ เราเคยดูในหนัง อุ้ย อุ้ยน่ากลัวมากอะถ้ามันยังอยู่อะ ดูปากมันดิมันเหมือนจระเข้อะ น่ากลัวทำไมแต่ก่อนคือมีแต่สัตว์น่ากลัวน่ากลัว มันอาจจะมีอยู่ก็ได้แต่มันอาจยังแบบอยู่ในน้ำลึกอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้ เราอาจจะไปจบคลิปกันที่ร้านอาหารที่ไหนที่หนึ่ง เพราะว่าตอนนี้หิวข้าวมาก หิวข้าวเที่ยง เราอาจจะจบแบบไม่สวยไม่ใช่หมายถึงว่าตัดคลิปแบบ อาจจะ <laughs> อาจจะตัดแบบงงๆคนดูอาจจะแบบอีนี่มาทำอะไรของมันวะไม่เห็นเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า รู้แล้วใครร้อง เออใช่ไหม โหยังมีข้างในอีกเหรอ ถามจริงโหใหญ่เกิน แต่ว่าดีที่เย็น บรรพบุรุษจระเข้นะคะอุ้ยขายาวมาก อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวเอาจริงๆชื่อกระด้งเหรอ
ฮะ
เขาชื่อกระด้งเหรอ
ไม่มันเป็นบัวอะไรเขาเรียก
บัว
อ๋อบัว
บัวอะไรนะ
อืม
โอ้แข็งแรงด้วยนะ
นี่ไงหมาก
หนาด้วยเนี่ย
คนขึ้นนั่งได้อะ
โอ้ หิวข้าว รูปร่าง ทำไมรูปร่างต้องเป็นอย่างนี้บูตี้แต่ปากแหลมมาก โหถ้าปีกก็คงจะใหญ่มากเนาะ โหมากทุกคนใหญ่มาก ขอนั่งพักได้ไหม ตรงนี้จะเป็นข้างบนนู้นตอนก่อนนั้นเราอยู่ทางนู้น มีเด็กวิ่งเล่นด้วย อากาศดีลมเย็นมาก มีแดดแต่ก็มีลม โอ้ ลูก สี่มาทำอะไรตรงนี้จ๊ะ สี่หนูชื่อสี่เหรอคะโอ้หนูเป็นคนไทยเนาะ โอ้หนูเป็นคนไทยนะเนี่ย นี่น่าจะเป็นคนจีนหรือเปล่า ซูหลงนะคะ อ้าวอุ้ยนั่งเหมือนลิง อุ้ย เนี่ยที่ <laughs> บูลลี่น้องเยอะมากเลย <laughs> หลงทางอ่ะ พอแล้วแหละ เชื่อว่าหลายคนเคยมาแล้ว ไปกินข้าว โหแม่ <laughs> สงสารเลย เป็นตัวน้อยเลย ไม่ใช่ลูกแม่โหแม่ดู มันเอาไว้ที่เก็บอาหารเหนียงโอ้โหเหนียง หมดกัน เฮ้ เฮ้ เฮ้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  เฮ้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  เฮ้ มากทุกคน โอ้พันมือเลยมั้งนี้ มีหนูด้วย ท้ายนะคะ เราก็มาจบคลิปกันที่ร้านอาหารจริงๆ ตอนนี้ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อาจจะเละเทะบ้าง แต่ก็หวังว่า จะดูกัน กดไลค์กดแชร์กันด้วย หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์พี่ บ๊ายบาย